แต่ถ้าสองโลตัสน้องอ้นจะบอกว่ามันดูอ่อนเกินไปใช่ไหมต้นเกม
ใช่ ใช่สองโลตัส
โอ้ยพี่ถ้าแบบนี้มันว่าเก่งอยู่นะ
ข้างทาง
เออแต่น้องอ้นมาเก่งอาจารย์บอกเหลือแล้วแต่ช่างมันเล่นเล่นไปเอามา เพราะว่าสองคน แบบปลากระโหลกช่วยกันเนี่ยน้องอ้น
แต่เผาซ้ำกันเผาซ้ำกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่พี่ในความคิดว่านะพี่
อ๋อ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 
มันมันเก่งแหละแต่ถ้ามันเผาซ้ำกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
นี่มันแบบ อ่ะ นี่มันแบบแข่งกะโหลก
มัน
มันแบบปลากระโหลกแข่งกันด้วย
ไอดีซีขยะจัดเลยไม่น่าไปเล่นเลยอะ
อืม
เออมัน
ดูเห็นมาเล่นแล้วไม่ได้
ไม่มัน
work อะไรเลยแม่งไร้ประโยชน์
ไม่ได้กัน มันไม่ได้กันกระโหลกใช่ไหม
กันพี่กันแต่มันต้องมานั่งควงใช่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
กันอ่ะ เพิ่งรู้เนี่ยว่าดีซีกันกระโหลก
กันพี่กันเลย100%ไม่มีเข้าสักแอะ
ไอ้เหี้ย
แต่มันไม่กันเอซีอะดิเสียดาย
มันว่าน้องอ้นแหลกเอาวะแหลกตรงไหน
ตอนบอกว่าน้องอ้วนเป็นเวียดนามอยู่
ร้องแหลกเมื่อวานยังตบกันอยู่เลยไอ้กอดออเก
เหมือนตอนแรกการสร้างบ้านมันต้องแย่งสร้างบ้านกันอยู่นะเราต้องมีบ้านเลย บางทีเราก็ต้องมีบ้านเผื่อไปบ้างอ่ะ
มันมารับป้อมเราไง
เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะปักตรงไหน การเริ่มต้นเก็บข้าวมันก็ต้องแบบน่าจะต้องเริ่มต้นตรงที่มันที่ไม่ใช่ป้อมโลตัสอะ <laughs> อย่างแรก
โลตัสนะผมว่าก็คือตอกฮัทเสร็จขึ้นป้อมมาเลยชาวนาขึ้นไปก่อนแล้วก็เป็นอันคีนมาขึ้นป้อมมาผมว่า
ก็ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้ผมไม่ได้สแปมอะไรเลยเพราะว่าสามพี่น้องเลยช้าเพราะว่าผมเอาอันคีนออกมาตายสองตัวนะ
I follow the dragon.
คนเอาขอเล่นมุมนอกพี่นี่นะ พี่ป๊อกมาพี่สับกัน
Right. Yes, sir.
มุมนอกเอง
โอเค
ทำไมตั้งป้องกัน แปลกๆวะ
I follow the dragon.
มันต้องตั้งอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ผมจะกันชาวนาให้จานโอ เห็นไหม
All right. Yes, sir. All right. Right.
ไม่อะจริงๆไม่ใช่ก็ไม่รู้สิ ดีไหมหรือไม่ดีคุณจัดว่า
ก็ดีนะ
จิบหายแล้วมันเอาสองทางเลยเหรอ
Yes, sir.
มันเอาป้อมมาตั้ง
อ๋อมันหัน น้องอ้วนระวังนะมันตั้งป้อมแบบนี้
โอเคพี่
ป้อมป้อมโลตัสไม่ใช่ป้อมของเรานะอันนั้นนะ
I'm going. Yes, sir.
Focused and steady.
I follow the dragon.
Right. I'm going. To our doom. Yes, sir. I'm going. Yes. All right. Yes. I'm going. Yes. I follow the dragon.
Our rice is run out. Rice is run out.
I'm going. I'll do what I can. To our doom. Right. All right.
เดี๋ยวผมเอาหมามาโปรตรงนี้ให้ไอ้ตรงมุมขวาบนอ่ะของพวกมันมันอยู่ตรงนั้นกัน
All right.
คุณจันบอกลุ้นเยี่ยวแตกเลยใช่ไหมตอนนี้
Yes.
ใช่อยากมั่วบ้าง
Do what I can. I'll fight.
ผมว่ามันไม่ค่อยหนุกอ่ะทำไมผมคิดว่ามันไม่หนุกว่ะ
ใช่ map มันไม่หนุกเลยนะเนี่ย
ใคร
Yes, sir.
map มันไม่ได้ใช้ความสามารถอะไรเลย
Yes. Yep. Hot on the trail.
ก็แค่เลือกจุดที่ดีในการตั้งป้อมอะไรต่างๆการ
อืม
con แต่การ control ก็มีอยู่บ้างแหละการ control ไม่งั้นหลุด
ใช่
control ยังไงไม่ให้ตัวเองแบบ ไปโดนป้อมเขาอะ ผมได้หมาแล้วกำลังได้หมาเรื่อย
Yes. All right.
Yes, I move. Yes, I move. Rolling. Yes. Big glass.
Yes, sir. I follow the dragon. For our land!
ๆเดี๋ยวพี่ช่วยทำลายป้อมป่วนป้อมไม่ให้มันซะไม่ให้มันซ่อม
Right. I follow the dragon.
อุ้ยหอไฟเลยเหรอ แรงแรงนะระวังนะ พี่ช่วยฮะพี่ช่วย
ใช่ ส่วนดราก้อนเนี่ย
Yes, sir. I'm going.
อู้หอแตก
แตกเลยต้องไม่ทัน
Yes.
อ๋อแตกเลยว่ะทุไฟดอกเดียวเอง
Do what I can. Yes, sir.
ชาวนานิ่งอยู่ที่โรงแพะนะธนูสองตัว
เข้าไม่ได้เหรอไม่มีน้ำเหรอ
I follow the dragon.
Lead the way. Moving. Lead the way.
All right.
Moving. Going.
Going. Yes.
นี่ยังโดนหอมันล้อมเลยว่ะแย่อยู่นะเนี่ยเกม
I follow the dragon.
Lead the way.
Yes. I'm going.
ถ้าหอเราไม่แตกอะ
Follow the
<laughs> ซวยเลยหอแตก
อ่า
Yes.
โอ้ผมดับไม่ทันนะผมเลือกหมดนานแล้วนะ
Going.
เอาหอนี่แตกสีฟ้าให้แตกเกมน่าจะพอสู้ได้
Yes.
Do what I can.
I have focus.
Right.
Moving.
Yes.
เฮ้ยมาอีกแล้วไฟ
Okay.
โอ้ยต้องไปป่วนผู้ไฟมันข้างบนว่ะจานโอ
Lead the way.
ผมเสียทรัพยากรหมดแล้วนะเนี่ย
All right. Yes. Yes, sir. Yes. All right.
เดี๋ยวผมคอยกันปุ๊บไปจากไอ้สีส้มให้ครับ
นี่โลงมันอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ได้ผมต้องคอยบล็อกให้ตรงนั้นมันอยู่ในมันไกลเกินไป
Follow the dragon. Yes, sir.
ซูโม่จะแตกซูโม่จะแตก
เอาอีกแล้ว ชีวิตเอาอีกแล้ว กดแล้วผมกดแล้ว
Yes, I move. I'm rolling. Yes, destroy. I'm moving.
ไม่ให้ผมสร้างหอนะ
Yes. Yes, sir. Yes. All right. Right. Yes.
แตกหมดเลยว่ะ
Yes, sir.
ไปไปไปนี่เคลียร์หอวูฟกันดีกว่าน้องอ้นเนี่ยตรงเนี้ย
I'm going. I follow the dragon. All right. I follow the dragon. Yes, I follow the dragon. Yes. Yes, sir. Going. Right. Yes, sir. Yes. Right. All right. Right. Yes, sir. Yes. All right. Yes, sir.
เดี๋ยวทำคิวให้นะ
Right. I'm going.
โอ้นมีฮิวนะแต่บอก
Our rice has run out.
Going. Yes.
Attack with this? Yes, sir.
Okay.
Right.
I follow.
ผมไม่ปวดหลังบ้านมันให้หลังบ้านผมหลังบ้านผม
Yes, sir.
หลังบ้านมันน่าจะเจ็บอ่ะ
Going. Yes, sir. Okay.
Going.
เออเปิดน้องอ้วนเนี่ย
Going.
Okay.
Yes, sir.
Going.
ได้ได้เล่นละโลตัส
Follow the dragon.
โลตัสตั้งได้แล้ว
Yes.
ก็จบสิครับแต่ผมมันจะจบไหม บอก
ไอจบไม่จบ ผมเละชิบหาย <laughs> ดราก้อน เละชิบหายเลยไม่มีอะไรเลยเลยนะ
I follow.
แต่มันก็ยังได้เล่นอยู่นะ
บอกงั้นผมเล่นหมาบลูทูธยาวๆแล้วกันเอาไหม
สามคนนะ
Going.
ได้หมด
ผมเริ่มใช้วิชาเก่าของน้องโอนแล้วดีไหม
Lead the way.
ยังจะแมปนี้กันอยู่อีกเหรอพี่
วิชาบอก
เออก็มันชอบอ่ะมันคิด
อ้าว
Yes, sir. I follow the dragon. Going.
Okay.
ในเวลาหมากัดแล้วว่ะ
พี่เปิดได้ไหมพี่ว่ามีใครบ้างอะ
คนเดิม
อ๋อทีมเดิม
พวกกันกัน
เอ๊ะ
โอ้เสียดาย
แต่ก็ทุกคนเห็นข้างหลังว่าอยากอวดนิดหน่อยนะครับคืออยากอวดนิดหน่อยไม่มีอะไร
ว่า มันจะบ้าคีฟหรืออีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันจะตายด้วยหมานี่แหละ
Yes.
หลังบ้านมันน่าจะมีปัญหานะจันบ๊อบผมว่านะ
ว่า
ตลกว่ะ แล้วก็มีวูฟดีใช่ไหมผมว่า
ใช่มีวูฟดีอะผมว่าถ้าไม่มีมันแย่นะไม่มีวูฟเนี่ย
ก็น่าจะมีปัญหากับการจัดการหมานะที่เหลือก็จัดการเลยนะครับผมเก็บหมาไม่ทันนะผมเพิ่มการเก็บหมาได้ไหมแต่ว่าหมาเต็มไปหมดเลยเนาะ เออผมฝึกสะใจวะ
เออ หมาบลูทูธอย่างเดียวเลยนี่หว่า
เออ
Moving. Going.
เก็บไม่ทันนะอาจารย์บ๊อบผมเสียดายจังเลยอะ
Going.
ตอนแรกเราเหมือนจะแย่เนาะอาจารย์บ๊อบ
แย่อยู่เนี่ยผมยังแย่อยู่นะ <laughs> อ้าว โอ้เสียดายมัน ไม่ได้เล่น
Lead the way.
ห้อง
Going.
ผมอยากเนี่ยผมเห็นหมาปริมาณหมาผมป่ะ
Yes. I follow.
อ้า
ดอก
ว
แล้วเห็นหมาพี่ป่ะ
มันแพ้อยู่แล้วนี่
Lead the way.
อาจารย์บอกว่าหมามันเคลียร์ยากป่ะ
เสียยากเลยได้อัพเลือดหมาไหม
ครับครับ
เรียบร้อยดิ เนี่ยทำไมอ่ะเขาทำ drop เป็นอ่ะ นี่ จริง
Right.
มันคงให้หมอแปลกดูอะพี่
I follow the dragon.
เอออาจารย์บอกผม
ไอ้ด็อกเตอร์สเตงอะ ว่าโอกาสชนะ
แล้วโอจะโกรธพี่ไหมเนี่ย รู้สึกพี่ผิดเลยที่บล็อกหอยนึกว่าไม่ทันตอนแรก เหมือนพวกมันรู้งานว่าต้องเล่นยังไงจัดบล็อกว่าไหม
ใช่
นี่ขนาดเราประสบการณ์น้อยกว่านะ
ใน map เนี้ยนะคุณคิด
ใช่
Lead the way.
มันเล่นมันจะชนะเรายากอยู่แล้วเพราะใจมันแบบกลัวด้วย
อ่า
เอาจริงๆนะอารมณ์ผมว่าก็เปลี่ยก็เกี่ยวนะเพราะว่าแบบบางทีเราเจอคนชิวๆอะไร
ใช่คนเก่ง
ก็ มันก็จะกดดันหน่อยอะถ้าเจอคน
กดดันมันยาก
จานโอส่งแต่หมาเหรอ
มันจะเล่นไม่เป็นตัวของตัวเองอะพี่
อะไรนะคุณจัด
ใช่ โอ้โห
จานโอส่งแต่หมาไปเหรอ
ใช่แพ็กแมนไม่ตายแพ็กมาสเตอร์ไม่ตายด้วยคุณจัดใช่ไหมจัดบอก
แต่ก็เก็บหมาเติมเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ
เออก็ม้ามันเต็ม map มาคุณจัดดูดิ
<laughs>
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
TVA King Wolf ของจริงนี่หว่า
ไปแต่หมาอัพหมาเต็มด้วย
<laughs> หมาก็อัพเต็มแล้ว
damage กับเลือดใช่ไหม
เออใช่คุณจัด ไม่ต้องเล่นเลยเนาะ
อ๋อแต่ God of War อะธรรมดาถ้ามันเล่นโลตัสมัน ไม่ได้เก่งนะโลตัส
I follow.
มัน เล่น
Lead the way.
เมนมันอะต้องเซอร์เพน
เออแต่เพราะว่าเห็นว่าเมื่อกี้ช่วงต้นเกมกลางเกมอะหลังๆมันเริ่ม unit เริ่มขาดแล้วผมไปป่วนหลังบ้านมันอีกแล้ว
อนาถชิบหายผมต้นเกมเซอร์เพนไอ้ดากอนเลย
<laughs> ไปป่วนหลังบ้านมัน
อนาถโอ้โหพวกไฟลูกเดียวอ่ะจาโน หัวแตกไอ้ซูโม่ยิงเรื่อยๆด้วย
สถานการณ์เราล่อแหลมมากเลยนะจันป๊อก เชื่อไหมถ้าจันป๊อกไม่ได้ไปเอาไปล็อกป้อมสองอันล่างอ่ะแย่นะ
เจ๋งพี่
โอ้
เออสอง
สวย
ไอ้
หมอโลตัสอ่ะ
โลตัสกะโหลกมาเรียงเงียบเลยอ่ะ
โอ้โห
แพ็คโคตรเยอะเลย
สวย
<laughs> ก็อยากส่งมาแบบเบิ่มๆอ่ะ เอ้าน้องอ้น top kill เฉยเลย
อ่าไม่ต้อง
โอ้พี่